สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะเห็นพบว่าเกม อะไรวะ <laughs> ลืมชื่อทุกที ไม่เป็นไรหรอกนะนะ ใครๆก็ลืมได้ ป่ะ มาลุยต่อเลยครับ 80 เมตรครับผม ลงไปด้านล่าง อันนี้ผมเพิ่งจะเปิดเกมเข้ามาใหม่เลยนะ ไม่ได้ฟาร์มไปงั้นนะฮะ ของในเมืองทำลายไม่ได้ด้วยนะ โอ้โห ว่าไงครับคุณพี่
There's the blacksmith!
ต้องคุยกับเขาเหรอ
<sighs> Why?
มีอะไรเหรอ อยากดู อาวุธ
Over there.
Wow!
Of course, all you need is the ore.
ที่นี่มีขายไหม
No. <sighs> Bring some back and I'll help you. No need.
คือต้องไปหาเองนะครับ โอ้โห
What do you want? Oh, yeah. These are okay, I guess.
โอเค เรามีอยู่ครับของ เนี่ย อ๋อ เนี่ย เราสามารถตีได้ครับ ตีแบบเป็น หลอมเป็นไอ้เจ้านี่ได้ เนี่ยสมมติถ้าเราเก็บก้อนพวกนี้ได้ แล้วก็เก็บอะไรได้เนี่ย เราสามารถหลอมได้เลยนะ
If you ever find, ideally when I'm not busy, a blacksmith's work when the there's nothing.
แล้วจะทำยังไงต่อวะเนี่ย
He's certainly committed to his work. Paimon will give him that.
โอ้โห เดี๋ยวขอดูที่เมืองหน่อยดิ มี quest อะไรต้องทำไหม ก็ยังไม่รู้นะฮะ ตรงนี้มีอะไรวะ อ๋อ จุด teleport นะฮะ
You don't find no second-rate items at Wagner's.
ไหนมีอะไรอีกไหมทางที่เหล็ก มีการแบบว่า สั่งทำของด้วยนะ อ๋อเนี่ย เราก็รับของได้เลย นี่ อ๋อเนี่ย เราสามารถสร้างคิว ทำของได้นะครับ แบบนี้นี่เอง เริ่มรู้อะไรละ ไหนดูร้านค้าดิว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรขายบ้างเอ่ย คุณลุง ก็มีของขายประมาณนี้นะ ก็คือของกากๆ โอ้โห เรามาที่กิจกรรมดีกว่า เราลองมาเริ่ม ทดสอบ นะครับ มาลองดู จัดมา มีการแนะนำตัวละครนิดนึงนะฮะ มาลองเริ่มเลย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นไง นักบรรเลงเพลงเหรอ แค่เนี้ย เอา อ๋อ เป็นพลังแบบนี้ เราต้องกดด้วยนะ <laughs> โอ้ย ดูแลไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ ดูแปลกอยู่นะ ยังไงครับ ยังไงครับ โอ้โห เป็นนักเวท ต้องโจมตีไกลแค่นั้นแหละ จริงๆ โจมตีไกลเหมาะสุดแล้ว โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย ปึ้มปึ้มปึ้ม ปึ้ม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  โอ้โห นักบรรเลงเพลง นี่ไงนี่ไง อะไร นี่ไงนี่ไง เจอพลังนี้ไป ว้าว ทุกคนเป็นไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง นี่ไง นี่ไง โอ้โอ้โอ้ยไม่ดี นี่ไง โอ้โห พลังนี่คืออะไรกัน พลังนี่คืออะไรกัน นี่ไง นี่ไง เอาไปสิ พลังนี้ พลังนักดนตรี เอาละเหยเลย เหมือนจะเป็นธาตุน้ำซะมากกว่านะ จัดไปพลังที่ใหญ่ นี่ นี่ไง ลาลาลา ทุกคนเต้นตาม แต่ก็เอากระบองฟาดเราเฉย โอ้โอ้โอ้อย่าเพิ่ง เอ้ยนั่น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  ทำห้าว ทำห้าว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เต็มเต็มหน้าเลย ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โอ้ นี่ไง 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 ลบไปลบไปลบไปอย่ายุ่งกับมัน นี่ไง โอ้โอ้โอ้ยโดนเต็มเต็มเลย <laughs> ลบก่อน ลบลบ ทำอะไรวะน่ะ คนนี้ไม่สะดุกเว้ย เอาคนนี้ดีกว่า โย่ นี่ไง นี่ไงโย่ อย่ามาดูถูกข้า นี่ไงพลังน้ำแข็ง จัดไป อะไร อะไร นี่ไง มา เอาหลบไปไหน หลบไปไหน จงตายซะ เรียบร้อย จัดไป นี่ไง โอ้ พลังไฟเจอน้ำแข็งเป็นไง แข็งแกร่งจริง ระวังด้วย มันแข็งแกร่งมาก นี่ไง หลบไป ระวัง หลบเก่งเนาะ ยังไง ยังไง โอ้โอ้โอ้ นี่ไง โอ้โอ้โอ้ จัดไป นี่ไง เจอพลังน้ำแข็งนี้ไป แตกไปสิชุดเกราะ โอ้โห เกราะมันแตกยากจริงเว้ย ไปไหนวะ หลบเก่งหลบเก่งเหลือเกินหลบเก่งเหลือเกิน หลบหลบหลบโอ้โหโอ้โห จะตายแล้วเนี่ยเอือ เอือไม่ เนี่ย โอ้โหโอ้โห อยู่ในขอบเขตไม่ได้เลย ต้องโจมตีไกลเท่านั้นนะ หลบไปหลบไป โอ้โห นี่ไงโอเคได้ละ เข้าไปใกล้มัน อือหืออือหืออย่าเข้าไปอย่าเข้าไป นี่ไง อย่าเข้าไปหลบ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 ออกไปโอ้โห พลังโจมตี ไม่โดนแฮะ มันเป็นขอบเขตไฟมันอะต้องระวังให้ดี โอ้โห ผมไม่กล้าเดินเข้าไปเลย ยังไง ลบไปลบไป นั่นแน่
Let the show begin!
อะไรครับ โอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง โอเคแตกก็ เอาไปเลยแพ้น้ำใช่ไหม ดูเหมือนเจ้าจะแพ้น้ำนะ <laughs> จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ลงไปโอ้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  <laughs> รีบวิ่งให้ไวเลย ไม่ถึงแฮะ ทำอะไรของมันวะนะ นี่แต่พลังเราก็ลดลงเรื่อยๆเลย ต้องเข้าไปแล้ว
Let's dance!
แตกสิ อยู่ไหนวะ แตกสิวะ ขอร้อง โอเคสวย ต้องพลังนี้แหละรับมือกับธาตุน้ำด้วยดี แถมได้ฮิวด้วยเรา สบายแล้ว อยากจะปิดทางแบบสวยๆ <laughs> ถ้าท้าทายต่อไปนี่คืออะไรวะ โอเคผมว่าออกจากด่านก่อนดีกว่า <laughs> เสร็จเรียบร้อยสำหรับ quest นะครับ ไหนมีอะไรมั่งให้ทำอีกกิจกรรม มันยังไม่พอเท่านี้ รับรางวัลครับรับไป มาเริ่มเล่นคนนี้ดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นไง มา คลิกเพื่อทำต่อไป ตัวละครตัวนี้เป็นไงวะทำไมมี3ตัววะ อ๋อ คนนี้ก็จะเป็นคนนี้อ๋อเนี่ย คนนี้เป็นธาตุอะไรวะ
Thyself.
น่าจะเป็นธาตุความมืด เป็นธนูเหรอเนี่ยธนูเหมือนกันเลยเนี่ย โอ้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 
I summon thee!
เป็นธนูเวทหรือยังไงวะเนี่ย
Huh, huh.
เอาไปเฮ้ย เอาไปสิเอาไปสิ อะไรอะไรอะไร นี่ไง
By royal decree.
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอนกต่อไปดิ นี่ไงตัวนี้แจ๋วว่ะ
Shadow Raven, let night fall.
ฮ่า เฮ้ยจะเข้าไปกลางวงทำไมเนี่ย
Gracious.
<laughs>
I summon thee.
เอาไปอีกทีนึง เป็นท่าไฟฟ้าเหรอ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ เหมือนเป็นท่าสายฟ้าเลย นี่ไง <laughs> เอาไปอีก ทีหนึ่ง
Oz, reveal thyself.
โดนตันไปสิ
Shadow Raven, let night fall.
นี่ไง นี่ไงนี่ไงเฮ้ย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  นี่ไงโอ้โอ้โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆอะไรอะไรครับคุณพี่ นี่ไง ได้ปะวะ เอ้า เป็นไรมันวะน่ะ เอาไปหนึ่งดอก เอาไปหนึ่งดอก <laughs> เหนื่อย เหนื่อยโอ้ไม่โดน
By royal decree.
<laughs> ขอเหนียวก่อนละกัน จัดด้วยท่านี้
Wings of darkness, come, sever night from day.
บินใส่มัน โอ้โหไม่ทัน ตาย นี่ไงตัวหลังเรียบร้อย เอาไปทีนึง อ้าว อยากโดนชุดใหญ่เหรอ
I, by royal decree.
เนี่ย เราสามารถเล็งช็อตได้ครับ โอ้โอ้
Shadow Raven, let night fall.
นี่ไง นี่ไง โอ้โห แล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ย
No rest for the wicked. No rest for the wicked.
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ โอ้ยอะไรมาจากไหนวะ ธาตุลมมันมาจากไหนเนี่ยฮะ เดี๋ยวเจอ ลมต้องเจอสายฟ้าเป็นไง นี่ไงเปลี่ยนตัวก่อนดีกว่า เรียบร้อยโอ้โอ้โอ้อย่าพึ่งพึ่งพึ่ง
Let it rain.
ลูกศรไฟ ทำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย นี่ไง ระเหยไปดิ ระเหยไป ยังไงครับ เอาไปเลยตุ๊กตาหมี นี่ไง ตัวล่อเขาเรียกว่าตัวล่อ นี่ไง
Bet you can't keep up with me.
นี่ไงเอาไปอีกดอกหนึ่ง ตอดให้ยับ <laughs> ชิวๆลงไป ได้อยู่เว้ยเฮ้ย นี่ไง
Bet you can't keep up with me.
<laughs> ลงไป ระเหย ระเหยไหม ตายสักทีเหอะขอร้อง <laughs> เรียบร้อยครับ จบสิ้น เย้กลับมาแล้ว มารับภารกิจกันเลย รับไปเลยจ้าของรางวัลในวันนี้ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราสามารถรับได้อีกนะ โอเค เราต้องทำอะไรต่อครับตอนนี้ คือแบบเราไม่รู้เลย ว่าจะทำอะไรดี โอ้โห ตอนนี้คือ quest ยังไม่มีนะ ผมคิดว่านะ เราไป teleport แล้วไป ตบอะไรเล่นแถว แถวไหนสักที่ดีกว่า ตรงนี้ยังไปไม่ได้นะ เราไปตรงนี้ได้ โอเค
Let's make an offering and see if the gods respond.
มาแล้วจ้า เอ๊ะตรงเสานั้นมันคืออะไรวะ น่าจะเป็นจุด teleport ป่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูหน่อย ถ้าเราไปทางนี้ก็คือ เป็นจุดที่เรายังไม่ไปใช่ไหมขอดูครับเออจริงด้วย แล้วก็ไปเลยแล้วกัน มาดูที่ว่าเฮ้ยตรงนั้นเป็นกลุ่มอะไรก็ไม่รู้ เสร็จเราแน่ ฉันบอกเลยว่า พวกแกไม่มีทางรอด อยู่ไหน เจอพลังแห่งสายลมไป ดูดโดนดูดโอ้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 ยับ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  เป็นไง จบภายในดอกเดียว โย่ เอ้ยลืมไปว่าเราต้องปรุงอาหารด้วยจริงไหม โอ้โห ปรุงไม่ได้แฮะ เราไปไหนดีวะ ไหนวะเฮ้ยบนต้นไม้มีอะไรวะน่ะ อ๋อเราเก็บละอะไรก็ไม่รู้ครับ ไปข้างบนนั้น ต้องมีของดีแน่ๆรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นแท่นอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปดูพร้อมๆกันครับ โย โฮโฮ โอ้มันอยู่ที่นี่นี่เอง มันคืออะไรกันหีบสมบัติอยู่ตรงนี้ ว้าวมีเนื้อมีของเต็มเลย ตรงนั้นมีกล่อง น่าจะเป็นกล่องที่เราต้องการนะ ตรงนี้ปีนได้ปะ ลงไม่ไหวไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ต้องรอ เนี่ยแหละเราจะเหนื่อยตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ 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 โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวล่วง ทำไมมันสูงจังวะ อึบขึ้นตรงนี้แล้วกันโย่ พักผ่อนก่อน โอเคขึ้นไป โย่ โอเคได้ละ เสร็จแล้วละฮ่าฮ่า เรียบร้อย กล่องนี้เป็นของเรา แต่ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่แฮะ เราจะทำยังไงดี ทำอะไรไม่ได้เลย เอ๊ะมันต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลย หรือว่าต้องใช้ธนูจุดไฟ นี่จริงด้วยแก้ปริศนา นู่นตรงนั้นอีกที่หนึ่ง เรียบร้อย ตรงไหนอีกที่หนึ่ง คิดว่าต้องมีอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเรียบร้อย ขอให้เป็นของดี โอ้โห ของดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ตรงนี้ปลดล็อกไปยัง เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปฝั่งนี้อีกที่หนึ่ง เคลียร์แมปไปเรื่อยๆ ดอกไม้สีแดง แย่ละ ยังไง ยังไง เรียบร้อยใช่ไหม ดอกไม้นี่ทำอะไรได้ปะ ทำอะไรไม่ได้เลยฮะต้องใช้ธาตุไฟ ไม่ได้ฮะทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> เอ้ยตรงนั้นมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปดูดีกว่า ดีอะเหล่ามอนสเตอร์ โอ้โหไม่โดนใครเลย โอ้โหเวล9นี่วะ อะไรอะไร ทำอะไรครับ โอ้ย อันนี้ มาจากไหนเนี่ย อุ้ยปิวเลย ได้สิ พวกเจ้าจงดับมอดไปซะ <laughs> เก่งนักเหรอ บล็อกเก่งเหรอบล็อกเก่งเหรอ อะไรก็ไม่รู้ครับเก็บไปก่อนตอนนี้ เก็บมาให้หมดอย่าให้เหลือ <laughs> โหตรงนั้นมีต้นตีนรออยู่ จัดไป เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะอ๋อข้างๆนี่นึกว่าอะไร ยังไงครับ บล็อกเก่งใช่ไหม ได้เลยด้วยอำนาจของข้า จงทำลายพวกเจ้า มา บล็อกเก่งเหรอ ได้เลยด้วยอำนาจของข้า พวกเจ้าจงแตกสลาย เนี่ย <laughs> ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ไอ้ขุมพวกนั้นเหรอ ด้วยอำนาจของข้าพวกเจ้าจงแตกสลาย โอ้โห โดนแค่ตัวเดียวเอง นี่ไง จงมอดไหม้ไปซะด้วยพายุของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า เถอะตัวนั้นมีอะไร มีคนต้องการปะทะกับข้า ว่าไง จงมอดไหม้ไปซะด้วยพลังน้ำแข็งแย่ละพลังน้ำแข็งอันตรายมาก บ้านะ บ้านะ แย่ละไม่ไหว ข้าแพ้ทาง นี่ไง ด้วยพลังน้ำแข็งของข้า นี่ไงเจอพลังไฟของข้าพูดผิดเมื่อกี้ ขอโทษทีเพื่อนแย่ละ อันติ
No escape!
ระเบิดพิฆาต เสร็จฉันละ นี่ไง เอาไปเลย นี่ไง เจ้าไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอกนี่ไง จงระเบิดซะสวยงามนี่ไง <laughs> ฝีมือเก้ายังห่างไกลข้ายิ่งนัก เรียบร้อย <laughs> ขอบคุณมาก ข้าไม่อาจรับมือกับน้ำแข็งได้ โอเค <laughs> วันนี้ก็สนุกๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ โคตรหล่อเลยพระเอก หล่อจริง